ไปว้า ไปทางไหนต่อล่ะเนี่ย อุ้ยตายโฮง เอ้า โอ้โอ อุ้ย เฮ้ยยะ โอ้ยล็อกอีกไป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  เราต้องไปทางไหนล่ะ อ่ะ ไม่ใช่ จะต้องไปทางไหนล่ะ ทางเขาวงกตอีกแล้ว อ่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวรอก่อน ปึ๊บมาทางนี้ แล้วก็ มาทางนี้เนาะแล้วก็นี่ ว้ายเดี๋ยวโอเค น่าจะทางนี้ละมั้งลองไปดูก่อน โว้ย เดินกลับเดิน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 เร็ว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  เฮ้ย อ้าว ตายห่าเดี๋ยวนะ เราต้องไปทางนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็ เฮ้ยจับเฮ้ยจับ อ้าว โดดลงน้ำไม่เป็นไรเลย โอเค 1 2 3เดี๋ยวอีดอกทอง โอ้โหยังจะกลับมาอีกเหรอ เฮ้ย เสียดายปืนอะ1 2 3 1 2 3เออสวย เฮ้ย กว่าจะหาทางไปได้นะคะคุณขา โอ้ยโอ้ย อ่าฮะ1 2 3ไป เฮ้ยชับ โอ้ย แม่ เฮ้ย เดี๋ยวนะกระสุนเหลือ2 นัด โอ้พระเจ้า ปืนเราหายหมดเลยอ่ะอุ้ยเซฟแล้ว เช็คสิอะไรอะ อะไรอะ เห็นลางๆนะคะคุณ เฮ้ย โอ้โห ว้าย ลงสปาแตกค่ะสปาแตก โอ้โห ยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย อ๋อขอบคุณพระเจ้า แล้วไปทางไหนต่อล่ะ อ้า อ้าวมาโถให้ยิง โอ้ย โอเค เอาล่ะ มาเลย มาจริง ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เว้ย ว่าอนาคตต้องได้สู้แน่เลย อ้าวไปทางไหนต่อ อย่าบอกนะ โอ๊ย มันทุบเราได้ด้วยเหรอ ว้าย ตายง่ายจัง แล้วไปยังไงต่ออ่ะ ไปไงต่อล่ะเราพลาดตรงไหนหรือเปล่าวะย้อนกลับไปสิ เราขึ้นมาจากตรงนี้เนาะ ว้าว แล้วมีกระสุนนัดเดียวด้วยอ่ะชิบหายแล้ว โอ้ย ไม่ตายด้วย โอ้ขอบคุณพระเจ้า เอาล่ะ อะไรอะ อะไรอะ อะไรวะน่ะ ว้าว สุดยอด
Blood loss detected.
จบ ขอบคุณที่ให้ปืนมานะคะ แค่นี้เหรอ อุ๊ยกระสุนหมดแล้วว่ะ
Hey, it's no good up there.
โอ้
It's all sealed off.
โห ตกใจหมดเลย
The only way out would be to find someone with scanner access who can open the front door. I'm pretty sure there's a few scientists hiding somewhere in the labs. Maybe with both of us looking, we can track them down and get them to let us out.
ช่วยกูได้ไหม ช่วยกูไม่ได้เหรอ อะไรอะ
Okay, we might live longer if you go on without me. Okay, why not? Yeah, I'll wait here. Yeah, let's go.
โอเค let's go ไป โอ้ย save แล้ว อย่างน้อยเราก็ได้พี่ยามมาช่วยแล้ว โอ้โห โอ้ตาย
Ammunition depleted.
พี่ยามช่วยด้วย ขอบคุณค่ะ โห โห พี่ยามเก่งจัง อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ย สรุปนี่กูเป็นคนฆ่าพี่ยามเหรอ อะไรอะ อะไรอะ มันอยู่ในไหนอะ อยู่ในระเบิด เดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อน อุ้ยเสียดายพี่ยามจังเลย <laughs> กูทำอะไรลงไป อันนี้เหมือน ออกไม่ได้ แล้วทางนี้ล่ะ เฮ้ย ให้ตายสิ ไปไปไป จ้ะ ไปไปไปเสียดายพี่อาร์ม <laughs> โอ้ยขอโทษด้วยนะคะ อะไรอ่ะ อ๋อ แล้วกูจะมาเล่นซ้ำทำไมเนี่ย โต๊ะไม่เป็นไรเลย มา ว้าย โอ้ย เฮ้ย ทางไหนอะ ลองทางนี้ดูก่อน จ้ะ ไปทางนี้ เรามาจากทางนี้ใช่ไหม โอ้
Power 45%. Power
อะไรอ่ะ
60%.
กดไม่ได้ด้วย ชีวภาพ มันต้องมีอะไรแน่เลยทางนั้นอะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเราปลดระเบิดไว้ก่อน อีกแล้ว เราต้องไปทางไหนอะ ทางนู้นยังไม่ได้ไปเลยอะ ไปทางนู้นก่อน โอเค โอเค ได้ปืนมาส่วนใหญ่แล้วเนาะ อ๋อ อีดอก งงเลยอ่ะ เราเก็บกระสุน ว้าว ตัวนี้มันมีปืนกลได้ยังไงกัน มา ฮะ เข้าไปไม่ได้โอ้โห มีไหมคะ โอ้โห มีด้วย ไปทางไหนล่ะ ตรงนี้แหละมั้ง เฮ้ย ว้า เมื่อกี้โชว์โง่ค่ะคุณคะ ก็ใครจะไม่รู้หรอว่ามันคือระเบิดอ่ะ อันนี้เหรอ ลองกดปุ่มสิ ว้าว อ้าวอีดอกทอง เอาใหม่ค่ะ เฮ้ย ลงไปแล้ว มา ว้าว
What is this thing? Some kind of weapon?
ว้าว
Down. Man, I aren't even using it. Don't let it overcharge.
เฮ้ย โอ้ขอบคุณพระเจ้าเติมเลือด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  ตอนนี้คือ มืดมนมากเลยค่ะ แป๊บนึงนะ อะไรอ่ะ โอเค ไม่ได้ อ๋อฮะ เหมือนว่าจะมีสองทางไปทางนี้ก่อน อะไรอ่ะ ฮะ โอเคแล้วก็ห้องนี้สินะ อุ้ยอีดอกเลิศนะปืนใหม่ ว้าย น่าช่วยเนี่ย เฮ้ย อีดอก โอเค แล้วไงต่อ อ่าฮะ มาตรงนี้เสร็จแล้วเนาะว้าว ฮู้โอเค เตรียมตัว แล้ว ฮะ อะไรอะ อะไรอะ อ้าว ทำไงอ่ะ เดี๋ยวนะเอาใหม่สิ ลองย้อนกลับไปใหม่สิ ฮะเดี๋ยวนะ